พื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีเกี่ยวกับการสร้าง GUI บนภาษา R นะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ เราจะพูดถึงเรื่อง TextField นะครับ ก็คือการรับค่าจากกล่องข้อความที่เราเขียนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆจะต้องติดตั้งภาษา R บนระบบปฏิบัติการก่อนนะครับแล้วก็ลองใช้ผ่าน Terminal ไม่ว่าจะเป็น Windows หรือ Linux นะครับสำหรับใครใช้ Mac โอ เอส นะครับ ผมแนะนำให้ใช้ตัว R Console นะ หรือว่า R Studio ก็ได้นะครับ แล้วก็เมื่อเราสร้าง GUI เนี่ย เราจะต้องมีตัวโปรแกรม Xquartz ตัวนี้ด้วยนะครับ เพื่อใช้ในการรัน GUI ของ Mac โอ เอส นะครับสำหรับ Library ที่ผมต้องการใช้วันนี้นะครับ ก็คือ Library Tcltk ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆลองพิมพ์ใน Terminal ได้นะครับ ถ้าไม่ขึ้น Error อะไรเนี่ย แสดงว่าเราติดตั้งตัว Library ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว เราสามารถเขียนโปรแกรมเป็นสคริปต์เนี่ย ทีละบรรทัดบรรทัดบนตัว Terminal ได้เลยนะครับ แต่ว่าปัญหาหนึ่งก็คือว่าเราจะปรับแก้ตัวคำสั่งต่างๆนี้ลำบาก ผมก็แนะนำให้ใช้เขียนเป็นไฟล์นะครับ ก็คือเราต้องมีตัว Text Editor สักตัวหนึ่งในการเขียนเขียนคำสั่งต่างๆนะครับ ของภาษา R แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ .r นะครับ อย่างผมเนี่ยใช้ Sublime Text ใช้ Notepad ใช้อะไรก็ได้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เปิดตัว Text Editor ขึ้นมาก่อน แล้วก็เซฟนะครับ ผมจะเซฟไว้ที่หน้า Desktop นะครับ เป็น TextField r นะครับ หลังจากนั้นเราก็เขียนเหมือนกับที่เราเขียนสคริปต์ใน Terminal เราก็เรียกใช้ library นะครับ T C T C L T K แล้วก็เราลองมารันผ่านใน Terminal นะครับ อย่าง Terminal เนี้ย ผมก็ต้อง set path ก่อนนะครับ ก็คือไฟล์เนี้ยมันอยู่หน้า Desktop ถูกไหมครับ ทีเนี้ยเจ้าตัวโปรแกรมเนี้ยมันไม่ได้รัน directory ใน Desktop ผมก็ต้องเซตมันไปที่ Desktop ก่อน หลังจากนั้นผมก็จะเรียกใช้ตัวไฟล์นี้โดยใช้คำสั่ง source นะครับ แล้วก็ text f i e l d textfield r ไม่ขึ้น error อะไรก็แสดงว่าเราสามารถเรียกใช้ library ผ่านตัวไฟล์ที่เราเขียนได้เรียบร้อยแล้วครับเอาละครับ เราก็มาไล่กันนะครับ พอเราเรียกใช้ library แล้วต่อไปเราก็สร้างสร้างเฟรมสร้างสร้างหน้าต่างนะครับสำหรับ GUI อันดับแรกนะครับก็คือตัวบนสุดเลยเนี่ยของการสร้าง GUI ก็คือ tk top level นะครับ ก็ใส่ background ให้เป็น white หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถใส่ title bar ให้มันได้นะครับ title แล้วก็ใส่ parent นะครับ ใน title parent ของมันก็คือตัวบนสุดก็คือตัว tk แล้วก็ตั้งค่าให้มันเป็น TextField แบบนี้ แล้วก็ลองรันดูนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าต่างเปล่าๆประมาณนี้ให้เรานะครับ ยังไม่มีอะไร หลังจากนั้นหน้าต่างเปล่าๆเนี้ยเพื่อนๆสังเกตนะครับ ด้านในเนี้ยเราสามารถใส่ widget ต่างๆได้นะครับ อย่างผมเนี่ยก็จะสร้างรองจากไอ้ top level ก็คือตัวที่อยู่บนสุดเนี่ยก็คืออะไรครับ คือเฟรม เราสามารถแบ่งเป็นเฟรมเล็กๆได้ ทีนี้เราจะแบ่งเป็นเฟรมเดียวนะครับ เพื่อความง่าย เราก็สร้างเฟรมหนึ่งเฟรมขึ้นมา อยู่ด้านในนะครับ เฟรม tk frame tk frame parent ของเฟรมก็คือ tk นะครับ background ให้เป็นสี gray แล้วก็ความกว้าง width นะครับ สัก ห้าร้อย นะครับ แล้วก็ height height ห้าร้อย เหมือนกันนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ถ้าเรารันเนี่ย มันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะว่าเฟรมเนี่ย เราแค่ประกาศ assign มันเป็นเฟรม แต่ว่าเรายังไม่แพ็คมันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราจะให้มันเฟรมเนี่ยมันขึ้นแสดงเนี่ย เราก็ต้องแพ็คมันนะครับ โดยใช้คำสั่ง tk pack แล้วก็ frame แบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราลองรันดูเนาะ มันก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ห้าร้อย ห้าร้อย เป็น เป็นความกว้าง ห้าร้อย ห้าร้อย แล้วก็เป็นสีเทาที่เรา ที่เราเซตค่าไว้นะครับ โอเคไหมครับ ทีนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ในเฟรมเนี่ย เราสร้างอะไรอีกครับ เราก็จะใส่ตัว TextField ที่เราต้องการ แล้วก็หนึ่งปุ่มสักหนึ่งปุ่มนะครับ เพื่อจะรับค่าจาก TextField ที่เรา ที่เราต้องการจะรับค่า เดี๋ยวลอง ลองมาดูกันเลยนะครับ ว่าปุ่มใส่ปุ่มแล้วก็ใส่ตัว ตัวอะไรนะ ตัว TextField ยังไงนะครับ TextField ใน R เนี่ย มันจะเรียกว่า tk entry นะครับ ผมก็จะใส่ ไอ้ pack นี่คือล่างสุดเลยนะ เราก็ใส่นี้ก่อน entry tk entry tk entry อยู่ในไหนครับ parent ของมันผมให้ใส่ไปในเฟรมถูกไหมเมื่อกี้ที่ผมบอกเราสร้างเฟรมไว้แล้วเฟรมแล้วหนึ่งเฟรม เราก็จะใส่เข้าไปในเฟรมแบบนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัว entry เนี่ย ตัว TextField เนี่ย มันจะรับค่าเป็นตัวแปรนะครับ เราก็ต้องใส่เป็น text variable เป็นตัวแปรนะครับ ให้มันเป็น number แล้วกัน ทีนี้เนี่ย ตัว text variable number เนี่ย เราจะต้อง assign มันด้วยตัวแปรพิเศษตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ tcl value นะครับ variable นะครับ tcl variable ด้านในวงเล็บเนี่ย เราก็เซตค่าให้มันเป็นค่าว่างเปล่านะครับ ไม่มีอะไร เอาละ หลังจากนั้นเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราใส่ entry เข้าไปแล้วเนี่ย assign มาแล้วเนี่ย เราต้องแพ็คมันด้วย ผมก็จะ entry เข้าไป แพ็คมันนะครับ เอ่อ pack tk pack tk pack แล้วก็ Entry เราสามารถใส่ไซส์ได้นะครับ ก็คือด้านที่มันให้อยู่เนี่ย ผมจะให้อยู่บนสุดนะครับ แล้วก็ลอง run ดูนะครับ เอาละครับ เมื่อกี้สังเกตไหมครับว่าพอเรา run แล้วเนี่ย มันก็จะย่อหน้าต่างมันจะย่อขนาดพอดีกับตัว TextField ของเรานะครับ เราลองขยายนะ มันจะย่อขนาดพอดีกับตัว TextField ของเรา ปัญหาหนึ่งที่เกิดจากแบบนี้ก็คือว่า เราต้องมีคำสั่งพิเศษตัวหนึ่งนะครับ ก็คือใช้ tk pack propagate นะครับ เพื่อเพื่อไม่ให้หน้าต่างมันย่อลงนะครับ เราก็พิมพ์ก่อนแพ็คพวกนี้นะ tk pack dot propagate ผมออกเสียงถูกป่ะไม่รู้เนาะ propagate แล้วก็ใส่ parent มันคือตัวบนสุดก็คือตัว tk ถูกไหมครับ แล้วก็ false ตัวนี้ลอง run อีกทีหนึ่งอ่า มันก็จะได้หน้าต่างแบบนี้แล้ว มันจะไม่ย่อให้มัน เขาเรียกว่าไงนะ มันจะไม่พอดีกับตัว ตัวนี้ตัว TextField เหมือนเดิมแล้วนะครับ เอานะครับ ทีนี้ ทีนี้เนี่ย เมื่อกี้มัน ห้าร้อย ห้าร้อย ถูกไหม ทีนี้เฟรมเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ขยายใหญ่เต็มที่กับอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองลองใส่ตัวเฟรมนะครับ ตัวเฟรมเนี้ย ผมลองใส่ว่าให้มันเต็มทั้งทั้งทั้งทุกทั้งสองด้านก็คือ fill ก็คือขยายให้เต็มทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็สามารถ expand ได้ expand ก็คือขยายใหญ่ ไม่แน่ใจนะว่าได้ไหมอ่า นี่เพราะ gray สี gray เป็นแบบนี้นะครับ ตอนแรกมันสี white ใช่ไหม อันนี้เป็นสี gray ก็คือตัวอะไรนะครับ ตัวตัว TextField ไอตัวเฟรมแรกนะครับ ประมาณนี้นะ ตัวเฟรมแรก อันนี้ก็น่าจะ ห้าร้อยไหม ผมไม่แน่ใจนะครับว่าขนาดนี้มัน ห้าร้อยคูณห้าร้อย หรือเปล่า โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ หลังจากเรามี TextField แล้วเนี่ย เราสามารถรับค่าได้แล้ว เราสร้างปุ่มขึ้นมาปุ่มหนึ่งนะครับ ปุ่มหนึ่งก็คือใช้คำสั่ง button tk button นะครับ tk button ให้อยู่ในไหนครับ parent ของมันก็อยู่ในเฟรมเหมือนเดิม ถูกไหม frame เราสามารถใส่ text เข้าไปได้นะครับ text text ใน button นะครับ ก็คือคลิกแล้วกันนะครับ แล้วก็ใส่ command ได้เหมือนกัน command ก็คือคำสั่งที่ใช้เวลาเรากดปุ่มเนี่ย ให้มันทำคำสั่งอะไร ผมก็จะเหมือนเดิมนะครับ คือให้ใช้คำสั่งคลิก ผมก็ต้องสร้างตัวฟังก์ชันในการคลิกด้วยนะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปด้านบนนะครับ click คลิก และใส่ให้มันเป็นฟังก์ชันนะครับ ให้มันทำอะไร ตอนนี้ยังไม่รู้เนาะ เราก็ใส่ให้มันปริ้นก่อนนะ click print ธรรมดา เอาละลอง run ดูดิ อ๋อ ยังไม่ขึ้นมาเห็นไหมครับ เหตุผลที่ยังไม่ขึ้นมาเพราะอะไรครับ เรายังไม่แพ็คมันเหมือนเดิมนะ ทีเนี้ย เอ่อ เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้เนี่ย อันนี้เนี่ย มันอยู่บนสุดถูกไหม เราต้องการให้ปุ่มมันอยู่ข้างล่างเนี่ย เราก็แพ็คมัน มันจะเรียงเป็น stack stack นะครับ ทีเนี้ยมันอยู่ top สุดแล้ว ถ้าปุ่มเรามาไว้ top อีก มันก็จะต่อด้านล่างนี้พอดีนะครับ เราก็แพ็คมันเหมือนเดิมนะครับ tk tk pack เอ่อ button size เท่ากับ top นะครับ อ่า มีปุ่มนี้แล้ว เราลองกดคลิกดิ ถ้ากดคลิกฟังก์ชันคืออะไรครับ ให้มันคลิกถูกไหมอ่า ให้มันคลิกเรียบร้อย แบบนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่งมันได้นะ ปรับแต่งว่าตัวนี้สังเกตไหมครับว่ามัน มันอยู่แบบ เขาเรียกว่าไงอะ มันชิดกันไปใช่ไหม แล้วอันเนี้ยมันก็อยู่ตรงนี้ เรา เราสามารถทำอะไรกับมันได้บ้างครับ เราสามารถใส่ pad pad อ่า ไอ้ padding ได้นะครับ ใส่ padding ให้มันได้ ทีนี้ถ้าใครไม่รู้คำสั่งเนี่ย ผมแนะนำเลยนะ นี่ อย่างเช่นผมก็ไม่ว่าคำจำไม่ได้เนี่ย ผมใส่มั่วๆมาก่อน e pad เท่ากับ ห้าสิบ เอาสมมติ e pad เท่ากับ ห้าสิบ แบบนี้ ใน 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 tk pad pack ของ n ไอ้ TextField นะครับ เมื่อเราใส่ปั๊บ enter เนี่ย มันก็จะ error ขึ้นมาเตือนเราเห็นไหม ว่ามันมี e pad เนี่ยมันไม่ได้ มันจะมีคำสั่งแค่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะรู้แล้วว่าไอ้ ไอ้ tk pack เนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างเราต้องการใช้อะไรเนี่ย padding เอ่อ ในแกน x แล้วก็ padding ในแกน y ผมต้องการ padding ในแกน y ผมก็เปลี่ยนตัวนี้นะ เป็น pad y pad y เป็น ห้าสิบ แบบนี้ อันนี้คือวิธีการแบบว่าเราไม่รู้นะ ว่าเราจะใช้คำสั่งอะไรนะครับ ไอ้ใช้ argument ไหน อ่า เราก็ได้ละ ประมาณนี้นะครับ คลิก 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 เอาละ ทีนี้คือเราฟังก์ชันเราพร้อมแล้ว TextField เราพร้อมแล้ว เราจะรับค่าจาก TextField เนี่ย โดยกดปุ่มแล้วก็รับค่ามันยังไงนะครับ วิธีการนะครับก็คือว่าเราใช้ตัวแปรพิเศษคือ T C L variable ถูกไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็สามารถรับค่าได้นะ ทีนี้เราปริ้นนี่ใช่ไหม เราต้องการรับค่ามัน ผมก็ใช้คำสั่ง paste นะครับ คือการรวมคำนะ click แบบนี้ แล้วก็ด้านหลังก็คือค่าที่ได้ ถ้าเราใส่เป็น number ไปเลยนะครับ แบบนี้ตรงๆเนี่ย เราลองรันดูนะ แล้วก็ลองกด ห้า ห้า F F F เนี่ย แล้ว enter มันจะเป็นโค้ดประหลาดๆของเจ้าตัว Tcltk นะครับ ทีนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ค่าที่เราต้องการถูกปะถ้าเราต้องการค่าที่ต้องการเนี่ย มันต้องเปลี่ยนจากไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้นะครับ เป็นตัวค่ามันคือ T C L value ก็คือแล้วก็ใส่ number เข้าไปแบบนี้นะครับ เราก็ลองลองรัน ลองผมใส่เป็น ห้าห้าห้า นะ มันก็ต้องขึ้น ห้าห้าห้า ถูกไหม ครับ อ่า ห้าห้า แล้วก็ หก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  แบบนี้ แล้วก็ หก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  แต่ทีนี้ปัญหาคือว่าเราต้องคอยมานั่งลบแบบนี้ นั่งแบบนี้ แล้วก็ใส่ค่าแบบนี้ ซึ่งมันไม่ เอ่อ มันไม่ มันไม่เป็น มันไม่ปกติที่เราทำถูกไหมโปรแกรมเราพอเราคลิกปุ๊บเนี่ย เจ้าตัว TextField เนี่ยมันจะรีเซ็ตเป็น เป็น empty ช่องว่างถูกไหมครับ เราทำไงครับอันนี้ วิธีการหลังจากเรา อันนี้คือเป็นแค่ตัวแปรนะ เอ้ย ตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ทำอะไรก็ได้ นี่ผมให้ปริ้นให้มันเห็นภาพเฉยๆนะ ทีเนี้ยวิธีการเราจะเซตค่าตัว TextField นั้นน่ะ ให้มันว่างเปล่าแล้วก็ต้องเป็น T C L variable เหมือนเดิมนะครับ ตัวไหนครับ เอ้ย T C L value ครับ value value โทษทีครับ value เพราะเรารับ value ใช่ไหม เราก็เซตค่า value ของ T C L value ตัวบน เอ้ย variable ตัวบนคือ number นะครับ ให้มันเป็น empty นะครับ ลองรันใหม่นะ อ่า F F รับแล้ว แล้วก็พิมพ์ใหม่ แล้วก็ ห้าห้า แบบนี้ ไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ หรือใครต้องการให้มันมีค่าพิเศษพิเศษหลังจากพิมพ์ไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถใส่ได้นะ อย่างเช่นแบบนี้นะครับ เมื่อเราพิมพ์ไปแล้วเนี่ย เราก็สามารถแสดงเป็นค่านี้เริ่มต้นได้นะครับ เพื่อไปประยุกต์ใช้นะครับ โอเคไหมครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ในการเขียน GUI สำหรับภาษา R ในการรับค่าจาก TextField นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็เอาไปต่อยอดได้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ